ความหรูหราไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ที่ THIRRA เราอยากให้คุณรู้สึกถึงความหรูหรา โดยไม่ต้องบอกว่าแพง แต่อยากให้รู้สึกได้ตั้งแต่วันแรกที่คุณสัมผัส เส้นสายของเราคือเหล็กแข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้าง เราใช้เหล็กเป็นเส้นนำสายตา เราออกแบบให้ทุกเส้นไหลลื่น และเติมความอบอุ่นให้บ้านอย่างตั้งใจ ด้วยวัสดุธรรมชาติที่เราคัดกันมาอย่างพิถีพิถัน ทุกโทนทุกพื้นผิวเราเลือกจากความรู้สึก ไม่ใช่แค่ตามองเห็น
ผมเริ่มจากการทำความเข้าใจคอนเซปต์และความตั้งใจของดีไซเนอร์ในแง่ของการออกแบบและการเลือกวัสดุ เพราะงานของเราคือทำทุกอย่างออกมาให้สมกับที่ผู้ออกแบบตั้งใจไว้จริง ๆ บ้านดูเรียบแต่รายละเอียดมันซ่อนอยู่ในทุกจุด ตั้งแต่การเข้ามุม เส้นสายไปจนถึงการเว้นร่อง สามมิลลิเมตร ห้ามิลลิเมตรแม้กระทั่งหนึ่งเซนติเมตรทุกอย่างถูกคิดและถูกจัดวางอย่างมีเหตุผล ในงานก่อสร้างต้องใส่รายละเอียดทุกจุดไม่แพ้กัน ต้องเก็บมุม จัดการรอยต่อ เก็บเส้นสายต่างๆ ให้เนียน ใส่ใจกับทุกระยะที่อยู่ในแบบ เหมือนเรากำลังสร้างงานศิลปะชิ้นโบแดงหนึ่งชิ้น ทั้ง ห้า หลังกว่าจะเกิดขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆครับ แต่มันคือความภาคภูมิใจของเรา
ฉะนั้น THIRRA คือบ้านที่คุณรู้สึกได้ว่ามันต่าง เพราะมันถูกดีไซน์อย่างตั้งใจและสร้างอย่างเข้าใจ